โอเคครับผมก็นะครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับกลับมาอยู่กับเกม Dragon Ball Dokkan Battle กันอีกเช่นเคยนะครับผมอ่าตัวเกมนะครับผมได้ทำการแจกเพชรให้เราคืนมาอีกแล้วเนาะหลังจากที่ขึ้นไปอยู่อันดับหนึ่งของ store นะครับเรียบร้อยนะครับสามสิบเม็ดรวมถึง เมื่อสักครู่นะครับที่ผมเข้าเกมมาก็แจกอีกหกสิบหกเม็ดนะเออตามไลฟ์ที่เขาบอกนะครับผมผมก็ไปรับมาเรียบร้อยแล้วนะครับ มาหนึ่งร้อยห้าสิบเม็ดเนาะ วันนี้นะครับ ต้องบอกว่าจากคลิปที่แล้วเนาะ ที่ผมลงไปนะครับทางป๋าเบ้นะครับโอ้โห ต้องบอกว่า เจ็บปวดนะครับ หนึ่งพันสองร้อย เม็ดนะครับสำหรับ เบจิต้าบลูนะครับชินกะตัวนี้นะครับเรียบร้อยครับ ต้องบอกว่าเจ็บปวดเนาะถ้าใครยังไม่ดูนะครับสามารถ ไปดูที่ช่องของผมได้เลยนะครับโอ้โหนะครับก็จะเห็นว่าความเกลือนะที่แท้จริงมันเป็นยังไงนะครับ <laughs> ก็วันนี้ ผมขาดโกคู UI นะครับ ก็ อยากได้มากๆนะ รู้สึกว่าหลังจากที่ยืมโกคูของเพื่อนมารู้สึก มันจะคู่กับเบจิต้าชินกะได้โคตรดีเลยครับมันเหมือนเป็นของคู่กันครับสองตัวนี้เนาะ มันควรจะอยู่ในทีมเดียวกันมากๆเลยแล้วครับแล้วก็พลัง stack มันจะ boost อย่างมากเลยนะครับ มาเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะครับว่า หนึ่งร้อยห้าสิบเม็ด สี่ครั้งเอ้ยสามครั้งเนาะรวมถึงรอบฟรีอีกหนึ่งครั้งอ่ะผม จะได้โกคูหรือเปล่าครับมาครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเนาะทำการเปิด ไอตั๋วนี้ก่อนไป ทำการเปิดนะครับไล่ความเกลือออกไปนะครับ คลิปที่แล้วนี่หืมผมโดนไปจุกมากๆเนาะ หนึ่งพันสองร้อย เม็ดนะครับ ได้ เบจิต้าบูชินกะมาตัวเดียวเนาะโอ้โหแบบ สุดยอดมากๆเลยนะครับต้องบอกว่าเป็นอะไรที่เจ็บปวดมากนะ โอเคเนาะทำการไล่ความเกลือไปแล้วครับ อ่าอ่าอีกสักทีก็ได้ <laughs> รู้สึกว่าช่วงนี้ที่ ทำอะไรก็เสียไว้หมดนะนะ ต้องบอกว่าโดนไปพันสองร้อยนี่ผมนี่เงียบเลยครับเงียบกิ๊บเลยครับ เงียบจริงๆนะเจอไปพันสองนี่แบบโอ้โห ไม่ไหวเลยครับ โอ้โห ไปครับ ไล่ความเกลือครับ เฮ้ย อืม ก็ยังโอเคเนาะถือว่าเป็น เอ เอส อาร์ นะครับ โอเค ของจริงรอบนี้ครับ ไปขอเลย โกคูครับ ตัวนี้ เอาตัวนี้นะ เนี่ย ตัวเนี้ย เนี่ย ตัวเนี้ย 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 เนี่ย ตัวเนี้ย เนี่ย ตัวเนี้ย อืม ไปครับ มันติแรกครับ ขอโกคู UI ครับ ทีมมันจะได้สมบูรณ์สักทีเนาะ มาดูครับว่าจะได้ไหม โอ้โห มา ออกมาเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะครับ โอ้โห น่าจะเกลือนะครับอันนี้ คือแค่มันติแรกครับ ก็สัมผัสได้ถึงความเกลือแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โห อือหือ โอ้โห อือหือ ต้องบอกว่าความเกลือไม่เข้าใครออกใครจริงๆครับ ตัวสุดท้ายเป็นตัวอะไรครับ โอ้โห ลุ้งไปแล้วนะครับตัวนี้ โอ้โห ต้องบอกอย่างนี้ ไปครับ ต่อเนื่อง ต่อเนื่องครับ โอ้โห เบจิต้าบินมาตัวเดียวครับ บินมาแบบเหงาเหงา ไม่มีเพื่อนเลยนะครับ มาดูจะฟิวชั่นไหม อุ้ย เสียงของป๋าเบมาครับ number one number one จริงๆ ขอให้มันได้เหอะ number one เพื่อน ไป โอ้โห เบจิโต้บู เอ้ย ไม่ใช่เบจิโต้บู เบจิโต้ธรรมดา โอ้ มันต้องไปลุ้นกับหน้าตู้ตัวอื่นด้วยเนาะ คือแบบว่า โอ้ย โอ้โห คือถ้าจะเป็นเบจิโต้บู มันจะดีมากเนาะ แต่นี้เราต้องไปลุ้นกับหลายตัวนะครับ เปอร์เซ็นต์มันก็จะหายไปอีกเนาะ โอ้โห นี่ครับ พูดไม่ทันขาดคำครับ มันโผล่มาเลยครับ ไม่เอาตัวนี้ โอ้โห เรียบร้อยเลยครับ น่าจะเรียบร้อยแล้วเนาะ ถ้าอย่างนี้ โอ้โห อือหือ ได้ตัวซับมาอีกตัวเนาะ โอ้โห อีกสองครั้งครับ มือไม้เริ่มสั่นนะ ต้องบอกงี้ มือไม้เริ่มสั่นนะครับ ไปครับ เฮ้ย เป็นการกดกระทาที่สุดมากครับปีนี้ โอ้โห สองแสบนะครับ สองแสบ สองแสบทำไง โอ้โห สองแสบดูว่าสองแสบจะอวยพรอะไรไหม โอ้โห ซุปเปอร์ไซย่าสามครับ อือหือ อือหือ เฮ้ย เฮ้ย โอเค ตัวนี้ยังไม่ได้ ตัวนี้ยังไม่ได้นะครับ ถือว่าโอเคเลย โอ้โห แต่ใช้ดีจะเอา UI อะครับผม อือหือ โอ้โหครับ เรียบร้อยครับอย่างนี้ แถวบ้านว่าเรียกว่าเรียบร้อยนะครับอย่างนี้ แล้วก็ วันตีสุดท้ายอีกแล้วครับ โอ้โห น่าจะอือหือ น่าจะเกลือหรือเปล่ารอบนี้สุดท้ายครับไปครับ ถ้าไม่ได้ก็ต้องดูนะว่า เออ จะเปย์เพิ่มหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวต้องไปดูก่อนนะครับ อือหือน่าจะเรียบร้อยแล้วครับอันนี้ นิ่งมากเนาะโอ้โห โอ้โห ต้องบอกว่าโกคู UI ออกยากมากเนาะ คือแค่ป่าเปะป่าเบตัวเดียวผมก็ออกยากแล้วเนาะ โอ้โห เรียบร้อยครับ เป็นปิโกโลเนาะ ก็เออเหนื่อยใจเนาะ <laughs> ไม่เป็นไร ถือว่ายังไม่ได้เนาะ ยังต้องตามล่ากันต่อไปนะครับสำหรับโกคู แต่ได้โกฮังมาผมว่าโอเคนะ โกฮังตัวนี้นะครับ เอาเข้าทีมได้นะครับ และอาร์ตค่อนข้างเอ่ย ค่อนข้างสวยนะครับ ผมอาจจะติดสติกเกอร์ให้เนาะ ตัวนี้ มันเท่แปลกๆเนาะ ก็ ต้องบอกว่าตัวหน้าตู้นี่ ผมขาดไม่กี่ตัวเนาะ ก็ เดี๋ยวขอเวลาไปสะสมเพชรก่อนเนาะ เดี๋ยวดูอีกทีนะครับ ว่า มันอาจจะต้องเติมจริงๆแหละเนาะ ดูทรงแล้ว เดี๋ยวขอไปเก็บเพชรมาสักอีกห้าสิบเนาะ แล้วก็เติมอีกร้อยหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เปิดอีก น่าจะเป็นการเปิดครั้งสุดท้ายแล้วครับผมถึงตอนนั้นเนาะ โอเคครับ วันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ เปิดตู้โกคู UI นะ เรียบร้อยจริงๆครับ เรียบร้อยเลยครับผม ก็สำหรับใครนะครับที่ชอบนะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม วันนี้ก็สวัสดีครับผม